วิธีการดีดจะเข้ หนึ่ง ดีดเก็บ ดีดเก็บคือ การดีดเพิ่มเสียง สอดแทรกให้ถี่ขึ้นกว่าเนื้อเพลงธรรมดา ถ้าเขียนเป็นโน้ตไทยหนึ่งห้อง จะมีตัวโน้ตสี่ตัว ด้วยการใช้ไม้ดีด ออกเข้า สลับกัน ให้เกิดเสียงดังเสมอกัน หนึ่งจุดหนึ่ง หลักการใช้นิ้วในการดีดเก็บ ก ถ้าทำนองไล่ไปทางเสียงต่ำ จากนิ้วชี้ ไล่ต่ำเป็นคู่สอง ใช้นิ้วกลาง แล้วเสียงต่อไป ใช้นิ้วนาง จากนิ้วชี้ ไล่ต่ำเกินคู่สอง ใช้นิ้วนาง ไล่ต่ำไปเรื่อยๆจากนิ้วกลาง ใช้นิ้วนางไล่ต่ำไปเรื่อยๆจากนิ้วนาง ใช้นิ้วนางไล่ต่ำไปเรื่อยๆ ขอ ถ้าทำนองไล่ไปทางเสียงสูง จากนิ้วชี้ ใช้นิ้วชี้ไล่สูงไปเรื่อยๆ จากนิ้วกลาง ใช้นิ้วชี้ไล่สูงไปเรื่อยๆ จากนิ้วนาง ไล่สูงเป็นคู่สอง ใช้นิ้วกลาง แล้วต่อไป ใช้นิ้วชี้ไล่สูงไปเรื่อยๆ จากนิ้วนาง ต่อไปไล่สูงเกินคู่สอง ใช้นิ้วชี้ไล่สูงไปเรื่อยๆ หนึ่งจุดสอง ดีดได้เสียงดังเท่ากัน ทั้งไม้ออกและไม้เข้า หนึ่งจุดสาม ดีดได้ความถี่สม่ำเสมอ ไม่ขยโยก สอง ดีดรัว ดีดรัว คือการดีดโดยใช้ไม้ดีด ดีดเข้าออก สลับกันถี่ๆ จบด้วยการดีดไม้เข้า โดยแต่ละเสียงต้องดังเสมอกัน ดีดรูด สามจุดหนึ่ง ดีดรูดสายลวด คือ ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ ทำมือแบบการดีดทิงนอย ดีดรูดที่สายลวด จากเสียงหนึ่ง ไปหาอีกเสียงหนึ่ง จากเสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูง หรือจากเสียงสูงลงมาหาเสียงต่ำ จะเริ่มต้นด้วยไม้เข้าหรือออกนั้น ขึ้นอยู่กับว่า ดีดรูดจำนวนกี่เสียง ตามทำนองเพลง ทั้งนี้เมื่อจบวรรค จะต้องจบลงด้วยไม้ดีดเข้าเสมอ สี่ ดีดควบเสียง กระทบสองสาย และกระทบสามสาย สี่จุดหนึ่ง กระทบสองสาย ก สายเอกและสายกลาง คือการดีดไม้เข้าเสียงใดเสียงหนึ่งที่สายเอก โดยให้ไม้ดีดไปกระทบสายกลาง ให้เกิดคู่เสียงที่เหมาะสม กลมกลืน ควบไปพร้อมกัน ขอ สายกลางและสายลวด คือการดีดไม้เข้า เสียงใดเสียงหนึ่งที่สายกลาง โดยให้ไม้ดีดไปกระทบสายลวด ให้เกิดคู่เสียงที่เหมาะสม กลมกลืน ควบไปพร้อมกัน สี่จุดสอง กระทบสามสาย กระทบสามสาย คือการดีดไม้เข้าครั้งเดียวถูกสามสายพร้อมกัน แบ่งออกเป็นสองแบบคือ แบบที่หนึ่ง ใช้นิ้วชี้กดสายกลางที่เสียงโด ด้านซ้ายของนมที่สามแล้วดีดสามสายพร้อมกัน โดยอีกสองสายเป็นสายเปล่า แบบที่สอง มีสองแบบ สองจุดหนึ่ง ใช้นิ้วนางกดสายเอกที่เสียงเร นมที่หนึ่ง และนิ้วก้อยกดสายลวดที่เสียงเร นมที่หนึ่ง แล้วดีดสามสายพร้อมกัน โดยสายกลางเป็นสายเปล่า สองจุดสอง ใช้นิ้วนางกดสายเอก ที่เสียงมี นมที่สอง และนิ้วก้อยกดสายลวดที่เสียงมี นมที่สอง แล้วดีดสามสายพร้อมกัน โดยสายกลางเป็นสายเปล่า ห้า ดีดสะบัดเสียง ดีดสะบัดเสียง คือการดีด เข้า ออก เข้า และเพิ่มความเร็ว จากการดีดเก็บปกติ สองเสียงเป็นสามเสียง ในช่วงจังหวะเดียวกัน มีทั้งดีดสะบัดเสียงเดียว ดีดสะบัดสองเสียง และดีดสะบัดสามเสียง ทั้งนี้ต้องคำนึงถึงหัวข้อต่อไปนี้ ก ดีดสะบัดได้ชัดเจนทุกเสียง ข ดีดสะบัดได้ครบเสียง จากการดีด เข้า ออก เข้า ค น้ำหนักการดีดสะบัดเท่ากันทุกเสียง ห้าจุดหนึ่ง ดีดสะบัดเสียงตัวโน้ตเดียว คือการดีด เข้าออกเข้า ที่เสียงใดเสียงหนึ่ง เสียงเดียวสามไม้ดีด